นี่คือการ์ดจอที่ว่ากันว่าแรงกว่า RTX 3060 ในราคาถูกกว่าหรือเปล่าครับกับ AMD RADEON RX 6650 XT จาก iHAVECPU ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น เราทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุด เพราะว่ารอยยิ้มของลูกค้าหรือความรู้สึกของลูกค้ามันคือกำไร เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง 4 สาขา นครนายก รามอินทราบางพลัด และ The Fort ลดทันที 1,000 บาท ขอให้ลูกค้ามั่นใจใน iHAVECPU แล้วกัน รีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็นคิวของการ์ดจอที่ว่ากันว่าคุ้มที่สุดตอนนี้หรือเปล่า ผมเองเนี่ยนะ ผมต้องบอกก่อนว่าการ์ดจอในตระกูล AMD เนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยสิ่งที่เขาได้มาคือประสิทธิภาพที่มันแรงและราคาที่มันถูก เรามาเจาะลึกกันแล้วกันสำหรับตัว AMD RADEON RX 6650 XT ที่ว่ากันว่านั้นมันแรงกว่า 3060 อีกต่างหากนะครับ อยู่ในมือผมแล้วคือตัวนี้ครับ MSI AMD RADEON 6650 XT และเป็นตัว Max 2X นั่นเองนะครับ มันจะเป็นการ์ดจอที่ไม่มีไฟ RGB นะครับ แน่นอน 2X ก็คือ 2 พัดลมระบายความร้อนเป็นตัว OC Edition ด้วย การันตีการเล่นเกมครับที่ 1080p หรือว่า Full HD แล้วก็แรมให้มา8 GB PCIe 4.0 ครับ จาก MSI ตัว Max 2X ตรงนี้ สถาปัตยกรรมเป็น RDNA 2 นั่นเอง ซึ่งหมายความว่ามันเป็นการ์ดที่ refresh มาจาก 6600 XT นึกออกไหมฮะ ความแรงเนี่ย มันอยู่ขั้นกลางระหว่าง 6600 XT กับ 6750 XT ซึ่ง 6600 XT เนี่ย เราจะไปชนกับ 3060 ได้โดยตรงนะครับ เพราะว่า 6600 ธรรมดาไม่ XT เนี่ย จะแรงกว่า 3050 แต่ว่าพอมาเป็น 6650 XT แล้วเนี่ย มันก็จะแรงกว่า 3060 ในส่วนของ raw performance นะที่เรายังไม่นับพวกตัวช่วยแบบพวก DLSS หรือว่า FSR นะครับ แล้วผมมองว่าเป็นอีกการ์ดจอหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วที่ผม test มาอย่างเงี้ยผม test i3 72เนี่ยครับกับตัวเนี้ย 650 XT ในราคา 22,000อ่ะมันเล่น 4K ได้หลายเกมนะเหลือจะเชื่อ ผมมองว่าถ้าคุณไม่ได้ stream หรือว่าคุณแบบเล่นแบบปกติแล้วการคุมงบไป 22,000อะไรอย่างเงี้ยมันก็เอา i3 ก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าอยาก stream หรืออยากได้ CPU ที่แรงกว่านี้ผมมองว่า i5 ก็อาจจะเป็นคำตอบก็ได้ i5 เนี่ยอย่างวันนี้ผมมีผลการทดสอบเป็นของ i5 ใช่ไหมครับในงบประมาณสัก 25,000อย่างเงี้ยโอ้โหยังแรงอยู่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะยกผล test ทั้ง i3 และ i5 มาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วราคาเอาเรื่องจัดเลย 22,000ได้ i3 2100F 25,000ได้ i5 2400F กับการ์ดจอ RX 6600 XT แล้วเรารู้ๆอยู่ว่ามันเป็นแรมระบบ 16 กิกด้วย คราวนี้เรามาเจาะลึกกันในส่วนของสเปคครับ SP ของ 650 XT ตัวนี้มันจะมีจำนวนเท่าไหร่ครับ 1048 SP หรือว่า Stream Processor นะครับ Stream Processor ยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะ Compute Unit 32 ครับ Ray Accelerator อันเนี้ยจะเกี่ยวกับRay Tracing ครับจะมี 32 หน่วยครับ Base Clock 2 กิกครับ Game Clock 2.4 กิกครับ Boost Clock สูงสุด 2.6 กิกโอ้โห ถึงแม้ SP อาจจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าก็ทดแทนด้วย Boost Clock ที่สูงสุดถึง 2.6 กิกนะ เมื่อก่อนนี่ 500 600 เมกะเฮิรตซ์ก็สูงสูง แต่ว่าอันเนี้ย 2.6 กิก Boost Clock นะครับ Memory Size นะครับ หรือว่าหน่วยความจำบนการ์ดจอเนี่ย ไม่มากไม่น้อย 8 กิกกำลังสวยเห็นไหมโอ้โห 8 กิกนี่ก็เล่น 2K 4K สบายแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัว Memory ของการ์ดจอโดยตรง ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับ Sizing ของ Memory หรือว่าขนาดนะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับแบบอะไรต่างๆนานาปัจจัยต่างๆนานาด้วยชนิดแรมเอยบิตเอยรวมถึง Stream Processor เอยนะครับ ดังนั้นแรมของตัวนี้จะ8กิกครับ ชนิดของแรมจะเป็น GDDR6 และความเร็วเร็วนะ 2,190 เมกะเฮิรตซ์ถ้าคิดเป็นกิกะบิตก็ 17.5 กิกะบิต per sec สูงเลยนะครับ Memory Interface 128 บิต ก็คือ Bus Width 128 บิต ทำให้มันมีbandwidth 280.3 กิกะไบต์ครับ TDP 176 วัตต์ กินไฟไม่เยอะ แล้วไม่ร้อนด้วยตัวนี้รู้สึกว่าจะทดสอบไปแล้วอุณหภูมิประมาณ 60 องศานั่นเองไม่ร้อน เพราะว่าสบายที่เขาต้องการคือ 450 วัตต์ แต่ถ้าประกอบที่ iHAVE 600 วัตต์ 650 วัตต์ 80 plus วัตต์ต้องมีอยู่แล้วนะครับ นี่คือสเปคบนหน้ากระดาษนะครับ อาจจะดูไม่สูงครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลาเราดูผล test จริงๆแล้วเราต้องดูจาก FPS เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูผล test ของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ผมเองเนี่ย test เองกับมือ ผมใช้คำว่า test เองกับมือแล้วกัน การ์ดจอตัวนี้แหละครับ 6650 XT กับ CPU ที่แบบ โอ้โห ขายดีที่สุดตลอดกาลอย่างตัว Intel Core i5 12400F ผล test จะเป็นยังไง มาดูกันฮะ เกมแรกครับ Need for Speed Unbound ผมปรับ 2K และเป็น Ultra โอ้โห เปิด FSR ที่ Balance Frame Rate โดยเฉลี่ย 75-95 เฟรม ผมบอกเลยนะ Full HD อ่ะมี 110 เฟรม แล้วก็ The Callisto Protocol เนี่ย ปรับ 2K ปรับกลางเนี่ย เปิด FSR Balance เนี่ย 95-125 เฟรม God of War 2K Ultra ปรับสุดเปิด FSR Balance เช่นเดียวกัน 65-75 เฟรม ถ้า Full HD บอกว่ามีประมาณ 90 เฟรม มีให้เห็นแน่นอน ต่อมาเกมปราบเซียน หรือว่าเกมที่หลายๆ คนเล่นกันอย่าง Call of Duty Warzone 2.0 นะครับ 2K ปรับสุดครับ 70-100 เฟรม 4K ปรับสุดพลังดิบล้วนๆนะ 40-50 เฟรม แล้วก็ 4K ปรับสุดเปิด FSR Balance 75-100 เฟรม โอ้โห คิดดูแล้วกัน ผล test ประมาณนี้ทุกคนต้องคิดว่าเครื่องนึง3 4หมื่นแน่เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ราคาแค่ 25,290 ราคารับเอง คิดดูดิ 25,000เนี่ยนะ ได้ i5 6 core 2 thread ได้ i5 72 2400F 6 core 2 thread เนี่ย 25,000 กับการ์ดจอตัวนี้ 6650 XT ได้ frame rate ประมาณเนี้ยคุ้มไหมล่ะ ใครอยากที่จะประหยัดงบลงหน่อย คือตัวเองนั้นอาจจะแบบไม่เล่นเกม ไม่ได้ stream เลยที่ คือไม่ต้องการที่ต้องแบบต้องใช้ CPU ระดับถึง i5 เนี่ยผมมองว่ามันมีอีกตัวเลือกหนึ่งคือ i3 12100F ให้เป็นตัวเลือกแล้วกัน เพราะผมเพิ่งไลฟ์ไปในราคา 22490 22,290 ผล test จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
Take your burdens with you and close the door on your way out. I'm so done with having you in my life.
เนี่ยเห็นไหม i3 ก็เล่นได้ไม่น่าเกลียด ดังนั้นเนี่ยลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุณจะเอาตัวจบที่ i3 หรือว่าจะไปจบที่ i5 ลำพังผมมองว่าถ้าไม่ stream นะ เล่นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย i3 ก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าในอนาคตอยากเล่นเกมที่สเปคสูงกว่านี้ หรือว่าเผื่อไว้เผื่อทำงานเผื่ออะไรได้core และ thread เพิ่มขึ้นมา สุดท้ายก็อัพเป็น i5 ก็ได้ หรือจะเอาส่วนต่าง 3,000 นี้อัปเกรดการ์ดจอให้แรงกว่านี้กลายเป็น 6700 XT 6750 XT ก็ได้เช่นเดียวกันถ้าคุณเน้นที่ FPS ดังนั้นเกมไหนที่กินสเปคหนักๆจริงๆ ก็อาจจะได้แค่ 2K แต่เกมไหนที่ไม่กินสเปค อย่าง PUBG อย่าง Valo อย่าง FiveM พวกนี้ไป 4K ได้หมดเลย ลองดูครับ ผล test ไม่เคยโกหกใคร และฝากตัวนี้ไปด้วยอย่าง MSI AMD RADEON RX 650 XT Max 2X มีจำหน่ายที่ iHAVECPU หรือว่าใครอยากประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งเรียนเชิญครับ มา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 ที่ iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ